ออกมาแล้วนะคะ ยอดพวกนี้แหละนะคะ ก็จะสร้างดอกให้เราค่ะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะคุณผู้ชมดูค่ะเนี่ยออกดอกบานสะพรั่งแล้วค่ะณตอนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่จิ๋มมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบการปลูกไม้ดอก ราชินีไม้ดอกของเราก็คือดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมทำยังไงนะคะ ให้เขาโตเร็ว ติดดอกออกดอกเยอะๆ ดอกใหญ่ๆ ให้เราได้ชื่นชม หรือว่าตัดไปให้กับคนที่เรารักนะคะมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผสมดินปลูกนะคะ แสงแดดเนาะ การรดน้ำ การให้ปุ๋ย ปัจจัยเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ทำให้ต้นไม้ของเราเจริญงอกงามดี และผลิดอกให้เราค่ะ ทำยังไงบ้าง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเตรียมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปผสมดินปลูกที่เหมาะสมกับการปลูกกุหลาบนะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้กุหลาบของเรานะคะ โตเร็วแล้วก็ติดดอกดอกใหญ่ให้เรานะคะ ที่แม่จิ๋มจะแนะนำวันนี้นะคะ เวลาเราไปซื้อต้นพันธุ์มาปลูกนะคะ คุณผู้ชมควรที่จะเลือกนะคะ ต้นพันธุ์ที่ใหญ่หน่อย ถ้าเป็นก้านเล็กๆ ไม่ไม่ต้องไปจับมาเลยนะคะ <laughs> คุณผู้ชม ให้เลือกต้นใหญ่หน่อยแบบนี้นะคะ อวบๆแบบนี้เขาจะโตเร็ว แล้วก็สีนะคะ ก็คือหนุ่มๆหน่อย กึ่งอ่อน กึ่งไม่แก่ค่ะ ไม่แก่ไม่อ่อนมากนะคะ แบบนี้เขียวๆแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเส้นๆสีน้ำตาลเยอะๆอันนั้นคือต้นเขาจะแก่มากเลยนะคะ อันนั้นก็ไม่เหมาะเหมือนกันค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ลำต้นอวบต้นใหญ่ เพราะส่วนมากเขาจะทาบกิ่งทาบตาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าต้นเขาดีสมบูรณ์ เขาก็จะโตเร็วให้ดอกเราไว ไม่เลี้ยงแบบว่านานนะคะ เลี้ยงเลี้ยงง่ายนะคะ นั่นเอง ใบเขาก็จะเขียวแบบนี้ค่ะ อ่า หลังจากที่เราเลือกต้นพันธุ์ได้เหมาะสมแล้ว ทีนี้เราก็ไปผสมดินปลูกกันเลยจ้า ดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้นะคะสำหรับการปลูกกุหลาบให้โตเร็วมีดอกเยอะนะคะ ก็จะมีดินร่วนค่ะ หรือว่าดินร่วนปนทรายก็ได้นะคะ กุหลาบเขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะหนึ่งส่วนค่ะ ต่อไปค่ะเศษใบไม้ผุๆนะคะ จะเป็นใบมะขามนะคะ เพราะว่าจะมีกรดนิดๆกุหลาบเขาจะให้ดอกสวยแล้วก็โตเร็ว ดินเขาจะต้องมีกรดหน่อยๆค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่จิ๋มเลยใช้ใบมะขามเพราะว่าแถวบ้านเยอะนะคะแต่ถ้าไม่มีคุณผู้ชมใช้ใบก้ามปูหรือว่าเป็นเศษใบไม้อะไรก็ได้นะคะที่เรามีนั่นแหละนะคะผสมลงไปด้วยนะคะเขาจะชอบมีอินทรีย์วัตถุเยอะๆผสมด้วยอีกครึ่งนึงนั่นเองนะคะต่อไปค่ะปุ๋ยคอกมูลวัวหมักนะคะอีกประมาณนิดหน่อยหนึ่งถ้วยประมาณนี้นะคะปูนขาวนะคะปูนขาวก็จะช่วยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราป้องกันเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในดินนะแล้วก็กาบมะพร้าวสับนะคะแช่น้ำล้างน้ำหลายๆน้ำหน่อยนะคะหรือว่าหมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าน้ำ อี เอ็ม ก็ได้นะคะ เอาไว้โปะด้านบน ช่วยเก็บกักความชื้นนั่นเองนะคะหน้าดินค่ะมาเดี๋ยวเรามาผสมดินปลูกเลยอ้อลืมไปค่ะต่อไปค่ะกระถางนะคะควรที่จะใหญ่หน่อยนะสิบนิ้วขึ้นไปค่ะจะเป็นกระถางที่เหมาะสมในการปลูกกุหลาบนะคะอ่าได้แล้วนะคะเราก็มาผสมดินปลูกกันเลยสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่สะดวกในการผสมดินปลูกเองนะคะคุณผู้ชมก็ไปหาซื้อตามร้านขายต้นไม้ก็ได้นะคะที่เขาผสมใบกล้ามปูไว้แล้วนะคะแล้วเราก็มาเพิ่มส่วนผสมแบบใบไม้หรือว่าขุยมะพร้าวหรือว่าปุ๋ยคอกค่ะเติมลงไปก็ได้เช่นกันค่ะต้นไม้ต้นกุหลาบของเราก็งามเช่นกันนะคะดินลงไปแล้วนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอกหมักลงไปเลยค่ะ แม่จิ๋มจะหมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ปูนขาวนะคะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะคะ สองช้อน เศษใบไม้ผุๆนะคะ เติมอินทรีย์วัตถุนิดนึง หรือคุณผู้ชมไปใช้กับมะพร้าวสับผสมลงไปก็ได้นะคะถ้าไม่มีเศษใบไม้ค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็พร้อมปลูกได้เลยค่ะนำลงกระถางเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะลองก้นกระถางด้วยถ่านหรือว่า กาบมะพร้าวหมักสับนะคะ หลังจากที่เตรียมดินแล้วเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมทีนี้ก็มาดูเคล็ดลับนะคะอีกอย่างหนึ่งที่แม่จิ๋มอยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะคะก่อนที่จะนำต้นกุหลาบนะคะลงกระถางนั่นคือว่าหลังจากที่เรานะคะไปซื้อต้นกุหลาบมาได้แล้วนะคะเอามาไว้ที่บ้าน ก่อนลงกระถางเนี่ยเราต้องพักไว้ก่อนนะคะ คุณผู้ชม เจ็ด วันก็คือ หนึ่ง สัปดาห์นั่นเองนะคะ เพื่ออะไรนะคะ เพื่อให้เขาปรับสภาพได้ก่อนนะคะ แล้วก็เวลาเราพัก เจ็ด วันนี้ต้องให้โดนแสงแดดรำไรด้วยนะคะ ถ้าอยู่ในร่มคุณผู้ชมต้องขยันนะคะ เอาเขาไปตากแดดนะคะ วันละหนึ่งชั่วโมง ให้ครบ เจ็ด วันก่อนนะคะ ค่อยนำลงกระถางปลูกค่ะ จะทำให้เขาโตเร็วนะคะ แล้วก็มีดอกเร็วนั่นเองนะคะ นี่จะเป็นเคล็ดลับสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมค่ะ ได้แล้วก็นำถุงออกจากถุงเลยนะคะ ลงกระถางได้เลยจ้า ปกคลุมหน้าดินนะคะ รักษาความชุ่มชื้นนะคะ ด้วยกาบมะพร้าวที่เราหมักไว้นะคะ หลังจากปลูกเสร็จนะคะ คุณผู้ชมก็รดน้ำตามทันทีเลยค่ะ สูตรน้ำนะคะ เราก็เตรียมน้ำเนาะ อ่า ผสมด้วยวิตามิน บี รวมนิดนึงนะคะ ต้นเขาจะได้แบบว่าสดชื่นเร็วๆเนาะ หนึ่งฝานะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ควรรดน้ำทุกวันนะคะ ช่วงนี้แล้วก็วางไว้ในที่แดดรำไรหรือว่าในร่มก่อนนะคะ สัก สองสาม วันแล้วค่อยนำไป เอ่อ เลี้ยงนะคะ ตรงที่ มีแดดทั้งวันก็ได้นะคะ เขาชอบแสงแดดค่ะ เขาจะเจริญเติบโตงอกงามแล้วก็ให้ดอกดีนะคะ อย่างน้อยนะคะ กุหลาบควรที่จะโดนแดดนะคะ วันละหกชั่วโมงนะคะ ทำให้เขามีดอกสวย แล้วก็ออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ และนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่นำมาแนะนำคุณผู้ชมที่รักการปลูกกุหลาบนะคะ เราจะได้มีกุหลาบไปให้กับคนที่เรารักหรือว่าสามารถ ปลูกไว้สร้างรายได้เสริมให้กับตัวเราเองได้ด้วยนะคะ ผู้ชมไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ การปลูกกุหลาบ การดูแลกุหลาบนะคะ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากค่ะ แม่จิ๋มทำได้คุณผู้ชมก็ทำได้เช่นกันค่ะ แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ